สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง PT Studio ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับ มาทำความรู้จักกับประเพณีของจังหวัดสกลนคร นั่นก็คือประเพณีแห่ปราสาทผึ้งครับ ภายใต้คำขวัญของจังหวัดสกลนครที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน แลตะการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมครับ ครับประเพณีออกพรรษาหรือว่าประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง งานนี้ชาวสกลนครร่วมกับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดเป็นงานระดับชาติครับทุกคนครับ กิจกรรมก็คือจัดให้มีการแข่งขันเรือฝีพายหลายประเภทครับ ทั้งประเภททีมชายและก็ทีมหญิงครับ ผู้ชนะครับก็จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นประจำทุกปี จากนั้นครับก็จะเป็นกิจกรรมการทำบุญออกพรรษา และก็สุดท้ายก็คือจะเป็นงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนั่นเองครับทุกคนครับ โดยจะมีขบวนแห่ปราสาทผึ้งครับ จากอำเภอ จากคุ้ม จากส่วนราชการต่างๆ ส่งเข้าแห่ และจะมีการประกวดการจัดทำปราสาท มีการประกวดเทพี ปราสาทผึ้ง และมหรสพสมโภช และนำปราสาทผึ้งไปถวายตามวัดต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองสกลนครครับ การทำปราสาทผึ้งครับ เพื่อแห่ไปถวายวัดตามประเพณีต่างๆนั้นครับ ชาวสกลนครมีความเชื่อว่าการทำบุญด้วยการทำต้นผึ้งเป็นกุศลอย่างยิ่งครับ ดังนั้นในวันออกพรรษาของทุกปี ชาวคุ้มวัดต่างๆ จึงนำขี้ผึ้งไปถวายวัด เพื่อให้พระท่านครับได้นำไปทำเทียนน้ำมนต์และนำเทียนน้ำมนต์นั้นไปจุดให้แสงสว่างตอนกลางคืน แรกเริ่มครับก็คือทำโครงต้นผึ้งง่ายๆครับ ด้วยการตัดต้นกล้วยมาประดิษฐ์เป็นห่อทรงตะลุ่มสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วนำขี้ผึ้งครับมาทำเป็นดอกผึ้งเสียบรอบๆหอที่ทำขึ้นครับ แล้วแห่ไปถวายวัด ระยะต่อมามีการพัฒนาโครงด้วยไม้ครับทำเป็นทรงสิม คือมีเสาสี่เสา มีหน้าจั่วสี่ด้าน แล้วเอาก้านกล้วยครับติดรอบๆโครงไม้ จึงเอาดอกผึ้งครับเสียบบนก้านกล้วยอีกที ต่อมามีช่างที่มีความรู้ครับ และก็มีความคิดที่เริ่ม นั่นก็คือนายช่างเสถียรได้เริ่มทำปราสาทผึ้งจริงๆ แล้วก็ทำเป็นรูปปราสาทเรือนยอดครับ เลียนแบบปราสาทราชวัง ทำด้วยไม้เป็นโครงปราสาท แล้วหล่อเทียนเป็นรูปลายไทยติดรอบๆโครงไม้ วัดที่แรกเริ่มในการทำนั่นก็คือ วัดแจ้งครับทุกคนครับ แล้วก็วัดสีชมพู วัดเหนือ ซึ่งยืมแบบพิมพ์ครับจากช่างคนเดียวกันไปทำเมื่อมีการแข่งขันครับ จึงมีการผลัดแพ้ผลัดชนะครับทำให้ ปัจจุบันครับจึงต้องมีการ เปลี่ยนแปลงวิธีการทำครับ แล้วก็มีช่างที่มีฝีมือขึ้นมาเก่งๆหลายท่านครับอาทิเช่น อาจารย์ประสาทครับต้องพลทอง อาจารย์สนั่นนิมิตรครับ อาจารย์สิทธิศักดิ์กลางทองครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งท่านเหล่านี้ครับรับทำปราสาทผึ้งให้วัดต่างๆมานานกว่า 10 ปี เมื่อมีการประกวดปราสาทผึ้งจึงผลัดกันชนะเลิศมาตลอดครับ ปัจจุบันการแห่ปราสาทผึ้งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดสกลนครครับ ดังนั้นเมื่อถึงคราวออกพรรษาทุกๆปี คุ้มวัดต่างๆครับ จึงเชิญชวน ช่างที่เก่งๆครับมาทำปราสาทผึ้ง แล้วแห่ไปรอบๆเมือง เพื่อประกวดชิงถ้วยพระราชทาน ตลอดจนประกวดขบวนแห่ปราสาทผึ้งอันแสดงถึงความเชื่อมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามครับของชาวสกลนครได้เป็นอย่างดีครับทุกคนครับ ประเพณี การแห่ปราสาทผึ้งประเพณีของชาวอีสาน ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยการถวายต้นผึ้งครับ เป็นบุญกุศลสูงส่ง ดังนั้นครับการถวายทานให้แก่ผู้ตายในงานแจกข้าว การทำบุญให้ผู้ตายเมื่อถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์แล้ว ก็ถวายหอผึ้ง เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้วายชน ต่อมาประเพณีดังกล่าวได้มีกลุ่มคนจัดขึ้นมาอย่างใหญ่โต ด้วยความศรัทธาในเทศกาลออกพรรษา พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาโปรด เวไนยสัตว์นะครับในโลกมนุษย์ให้พ้นทุกข์ด้วยประเพณีดังกล่าว กลุ่มชาวเมืองสกลนครที่มีคุ้มวัดต่างๆ จึงได้ทำหอผึ้งหรือปราสาทผึ้งถวายที่พระธาตุเชิงชุมเป็นประจำทุกปี โดยมีความเชื่อหลายประการดังนี้ครับทุกคนครับ 1. พุทธศาสนิกชนเชื่อกันว่าการทำบุญในวันออกพรรษา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามให้มองเห็นความเป็นอยู่ซึ่งกันและกัน และโดยพุทธานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านได้มองเห็นหอผึ้งที่ตนทำถวาย 2. วัดพระธาตุเชิงชุม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พระพุทธเจ้าประชุมรอยพระพุทธบาทถึง 4 พระองค์ และได้มีการสร้างพระธาตุเชิงชุมครอบ รอบพระพุทธบาทนั้นไว้ การนำหอผึ้งมาถวายเป็นพุทธบูชารอยพระพุทธบาทย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และก็ประการสุดท้ายครับทุกคนครับ ก็คือประการที่3ครับเป็นการทำบุญที่ญาติพี่น้อง ที่อยู่ห่างไกลได้มาพบกัน ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน และร่วมประเพณีบุญแข่งเรืออย่างสนุกสนานนั่นเอง ทุกคนครับการแห่ปราสาทผึ้งจะมีอยู่2ส่วน คือในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 จะเป็นการนำปราสาทผึ้งไปชุมนุมเพื่อฉลองครบงาน 1 วัน 1 คืน ในวันรุ่งขึ้น เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 จะเป็นวันแห่ปราสาทผึ้ง ไปทอดถวายณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ซึ่งจะมีขบวนแห่อย่างสวยงาม ประกอบด้วยการแสดงพื้นบ้านต่างๆ ของสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ เช่นการแต่งกาย6เผ่า การรำมวยโบราณ ฟ้อนภูไทย การแสดงดนตรีพื้นบ้าน การแสดงวิถีชีวิตของสกลนคร ซึ่งเป็นประเพณีที่สนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกันก็จะแสดงออกถึงความเชื่อที่มีในศาสนาพุทธเป็นสำคัญครับ นั่นก็คือเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับ หลังจากที่ได้รับชมประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของชาวจังหวัดสกลนคร ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ลองเม้นครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาได้ที่ใต้คลิปครับ แล้วก็ รบกวนครับแสดงความเห็นด้วยความสุภาพครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับ ช่อง PT Studio ของเราเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ